พบกับซากปรักหักพังโบราณ ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ มีแสงสว่างลึกลับจากหินคริสตัลที่ประดับอยู่รอบๆ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจ เฉิดฉายเริ่มสังเกตเห็นว่าจรัสเพชรกับดาวประดับ เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น จรัสเพชรคอยดูแลดาวประดับ และมีรอยยิ้มให้เธออยู่เสมอ เฉิดฉายเริ่มรู้สึกถึงความอิจฉาริษยา และเริ่มวางแผนในใจ เฉิดฉาย ดินแดนนี้ช่างสวยงามจริงๆ แต่ข้ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เราต้องค้นหาอยู่ ดาวประดับ ข้าเห็นด้วย เราอาจพบสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ จรัสเพชร ข้าจะอยู่ข้างเจ้าทั้งสอง อย่ากังวลเลย เราจะหาทางกลับออกมาได้ เมื่อเฉิดฉาย